ก็คือเป็นเรื่องของประจำเดือนนะคะผู้หญิงทุกคนนะคะจะทราบว่าวันแรกหรือว่ารอบที่จะมาเนี่ยมันจะเมื่อไหร่คราวนี้ตัวเองเนี่ยก่อนจะมาวันแรกเนี่ยรู้สึกว่ามันกระปิบกระปอยอะค่ะมันเหมือนจะมาไม่มาสักทีอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ๊ะเราควรจะไปตรวจดีกว่าไม่น่าจะปกติแล้วอะค่ะการตรวจภายในสำหรับผู้หญิงจริงๆเรารู้ทุกท่านนะคะว่าเราจำเป็นต้องตรวจอะค่ะแต่ว่าส่วนตัวเอาจริงๆก็เขินมากๆนะคะแต่ว่าถ้าพอรู้สึกตัวแล้วว่าเราควรจะตรวจเนี่ยก็เลยตัดสินใจมาตรวจดีกว่าเพื่อที่จะรู้เลยว่าเราเอ๊ะมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะพอมาตรวจแล้วก็ระบุเลยว่าอยากจะมาตรวจกับคุณหมอแป้งนะคะเนื่องจากว่าคนใกล้ชิดเนี่ยได้ทำการผ่าตัดกับคุณหมอแป้งซึ่งดูแลเคสนี้อย่างดีนะคะก็เลยรู้สึกว่าเราอาจจะต้องเลือกหมอที่สบายใจนะคะแล้วก็คุณหมอแป้งก็น่ารักมากแล้วก็ทำให้เราสบายใจมากๆในการที่จะตรวจหรือว่าจะรักษาต่อไปอย่างเงี้ยค่ะพอเราทราบว่าเราต้องผ่าตัดใช่ไหมคะแกก็อธิบายวิธีการรักษานะคะแล้วก็แผนการรักษาแม้กระทั่งการเตรียมตัวเพราะว่ามันอธิบายเยอะเนื่องจากเป็นการผ่าตัดครั้งแรกของเราอะค่ะบวกกับแกอธิบายเรื่องเทคโนโลยีสมัยนี้นะคะโดยเฉพาะเทคโนโลยีของทางโรงพยาบาลเองหรือประสบการณ์ของคุณหมอเอง มีความกังวลใจแน่นอนค่ะเนื่องจากว่าเป็นการผ่าตัดครั้งแรกนะคะแต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่าคุณหมอเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะคลายความกังวลแล้วก็จะสบายใจมากแล้วก็พี่ๆพยาบาลที่ดูแลรอบๆตัวให้กำลังใจแล้วก็การผ่าตัดไม่ได้ใช้เวลานานมากค่ะก็ขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะที่อธิบายอย่างละเอียดให้เราสบายใจอะค่ะจากความกังวลที่มันใหญ่มากค่ะมันก็อ๋อมันแค่นี้เองมันแค่นี้เองจริงๆเลยอะค่ะ